ครับ มันมาแล้ว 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 สวัสดีจ้า เอาเพิ่งมาฮอดบ่
มาฮอด
พ่อว่าสิโทรหาอยู่
มาฮอด
บ่ เมื่อกี้ไปอั่น
พอมาแต่ไส
ไปปั๊มไปเติมน้ำมันไว้เพราะมันบ่มีหม้องอยู่
เอาบ่ ปั๊มอยู่ไส
ในปั๊มอันอันอยู่ทางนั้น
เอาบ่
เลยไปมันกิโลหนึ่ง
ว่าอยู่มาฮอดหารถพ่อบ่เห็น
ที่อันอันอันนั้นไปไปนอนหั้น
ผู้ใด
ไอ้ป๋อมแป๋มไปนอนหั้นก็เลยบ่นอนเพราะว่ามันบ่ได้ถ่ายคลิป
นอนไสนอนปั๊มบ่
ปั๊ม อื้อ
อ๋อ
มันปูสาดปูหยังนอน
มีหม้องอาบน้ำ
ไปไหนเมือบ้านไปไหน
เมื่อบานเป็นไดพอกลับไปซอยงานศพ
หนึ่งหมดเงิน
เออคือรู้
เอ้า คันเมือบ้านบ่ต้องห่วง
อุ้ยอีหลีแหล้ว
หมดอีหลี
เบิดคักเบิดแน่
เพิ่งมาฮอดบ่นี่
มาฮอด
ไปนอนไสบัดนี้
เดี๋ยวก็สินอนนี่ตั่ว
เออ จอดจอดนอนไสเหรอ ป๊าด เสี่ย เสี่ยขาด <laughs>
<laughs> เสียขาดพอมาไผ
ไปเติมน้ำมันครับ ไปนอนในป่าหั้น
เอาบ่
พากันย่างหาอยู่อ้อมพุ่นเอ้าเพิ่นไปทางใดเบิ่ง
ไปเติมน้ำมันหม้องหนึ่ง
รถไอ้ฮอดดี้ไปไสบัดรับบ่ปอมแปม
ไปนอนวัดบ่ครับนอนวัดนอนวัดทางนี้ป๋อมแป๋มนอนอยู่ปั๊ม
เอาสิ
อั่น ก่อสิบ่ไปนอนเพราะว่า อั่น เบิ่งหนึ่ง
เออเป็นหยัง
โอ้ บ่อยากเว้า
เว้าก่อน
เป็นตาย้าน
เว้าแล้ว
ไปถ่ายมา
ไปถ่ายไส
มันบ่มีน้ำล้างก็เลยฟ้าวออกมา
เอาบ่มาปั๊มบ่
เอา
เออ
คือไปเฮ็ดกองไว้ซั่น
คือว่าบ่มีน้ำล้างอุ้ยตายแล้วขี้ผู้เฒ่าผู้ใดสิมาล้างบัดนี้
โอ้ เว้าเล่นซื่อซื่อ
เอาติ <laughs>
โอ้ แดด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 
อือเพิ่นเพิ่นเพิ่นออกทำงานแล้ว
เดี๋ยวดีๆล่ะ
แอดมินแหม
ไปได้เนี่ยเมื่อวานคือเห็นในกลุ่มว่าสร้างปลาสร้างปลา
ฮะ
มันเล่นไก่หมองสร้างอยู่บ่
แม่นสร้าง
อ๋อ
นี่ร้านซ่อมกางเกงบ่คือหยัง
อุ๊ย เออ อันนี้ป๊าดแดดว่ะ
คือดีแท้เอาเอาเอาสมมาฝาก
นี่ครับไปนอนอยู่วัดนี่
รู้ไหม
แอดมินออกมาจากวัดนี่กิโลหนึ่ง
ไปเราไปนอนวัด
ไปแม่
ไป กินข้าวไปอิ่มพ่อกินข้าวไป
เนี่ย โอ้ เซเว่น
เอาสิไปนอนวัดติ
นี่ แอดมินเพิ่งออกมาจากวัดไปนี่กิโลหนึ่ง สังเกตดูตึกสีชมพู
บ่ยากดอกมันนี่
อยู่ตรงโค้งพอดี
ที่แรกคือว่าสินอนหน้างานคือว่านอนวัด
มันนอนบ่ได้ดอกอยู่นี่
เอาบ่
มันร้อน จักหน่อยเราก็สิไปคือกัน
นอนแล้วก็ค่อยเกี่ยวมา
ก็ไปนอนนำกันไปอาบน้ำพู้นเราจั่งมา
นำก้นไปพู้นล่ะ แล้วถ่ายคลิป
มื้อนี้เราถ่ายถ่ายแล้วก็กลับมาตอนเขาถ่ายเวทีก็มามาถ่ายไปเรื่อยเรื่อย
แม่นเอาตั้งเวทีก่อนจั่งสิไป
ไปอาบน้ำกันเนาะ
เพราะมื้อนี้เรานอนอิ่มแล้วสามมื้อ
อาบไปอาบไปนี่
เออ
สิไปอาบน้ำแม่นสิไป
ไปแม่ไปอาบอยู่วัด
อาบแต่หมู่บ้าน
อาบน้ำ
แม่แต่วันพู้น แกล้งบ่อาบน้ำตั่วนี่
<laughs>
มื้อเช้าแล้วเนาะ
ห่ามึงเอ้ย
<laughs> มื้อเช้าของหมู่บ้านวะ
ป๊าดแดดแท้สู
พออาบน้ำเลย
มึง
ลืมหอดยามติ
มักหลาย
ค่านอน
อยู่ในป่าอย่าคิดว่ามันสิร่มเด้อน่ะ
แกล้งบ่อาบน้ำ
คือพอน่ะพอบ้านอาบ
เฮ้ยเสียใจเด้ออาบแต่เช้าพู้น
อุ้ยเบิ่งจากลักษณะทรงผมเนี่ยอาบน้ำยังบอกแต่ลูกอาบน้ำเจ้าของบ่อาบแหม
บักเงาะหั้นแต่มื้อวานพู้น
หาไม้อยู่มือเพิ่นเว้านั่นว่าสิประกาศไม้บอกเพิ่นอยู่
บ่บ่แม่นครับ ง้อบ่แม่นมื้อวานแน่นอนครับ
เออ
ง้อเป็นอาทิตย์ครับ
เอาติงอไปไส
เบิ่งทรงผมลาอั่นลาวโลดครับ
บักเงาะบ่ บ่สระผมสิบหกปีแล้วแหม
วี
เอ้า เหาหยอกกันสนั่นอยู่
ม่วนเนาะ
เตะบอลก็มี
พอบ่แม่นมันขึ้นหัวพอละติ
บ่ บ่ได้ไกลขึ้นเสีย
อยู่นำกันเนาะ
ขึ้นเสี่ยบี้เด้อบ่ได้ขึ้นข้อย
เอาติเสียบีมีเฮาบ่บัดนี้
เอ้าเลาไปไสล่ะ
ไปหานอนทางใดบุ นอนแข่งกันกับบักเงาะ
เอาติ
อืม
โอ้เนาะบ่ได้
พอมาฮอดจักโมง
บ่ได้ถ่ายฮอดคลิป
นอนอยู่พู้นก็ได้แปดโมงจั่งออกมา
เอาบ่
มันสามสี่สิบโลหนึ่ง
ผมผมทักหา
เอาห่างจากนี่สี่สิบโล
แม่น แต่ว่ามื้ออื่นเก้าสิบโล
โอ้บ่ไกลดอก
ไปอรัญ
เออมื้ออื่นมื้ออื่นเราไปถึง
ไปอรัญประเทศอุ้ย
เอาเลย
ตลาดโรงเกีย
แม่น จากอรัญ
ตลาดโรงเกีย
จากอรัญไปนวะหั้นสองร้อยเจ็ดสิบห้าโล
จากอรัญไปแต่ว่าเขาเจ้าลัดออกไปทาง
อืม ลัด
นั่นคันหัวพอบ่กล้าอยู่ใกล้ดอกจันทองคืน
เออ ลัดจั่งใดก็สองร้อยคือเก่าล่ะ
พอ
เฮ้ยอย่าว่า
ป๊าดแดดคักเด้อ
คือว่าซะ
อันนั้นบ่ทันได้โทรหาอยู่แหม อั่นประกันรถแหม
เป็นหยัง
สิไปเอาใบประกันกับอิหยังเกาะ
เอ้า เขาบ่ส่งให้บ้านติ
บ่ให้ไปรับ สิไปรับเอามันอยู่ใกล้ใกล้แถวนี้นะ
ก็เขาให้เขียนส่งเพิ่นบ่เขียนเดี๋ยวพอเพิ่นสิไปรับเอง
โอ้ ก็ไปเด้เด้ว่ามื้อนวะน่ะ วันที่เก้า
สงสาร
บ่อวินพู้นแหล้ว อยู่นี่ยังใกล้บ่อวิน ขี่ไปนี่
บ่ เอ้า เฮ็ดอยู่บ่อวินติเดี๋ยวนี้
เฮ็ดอยู่บ่พี่
คือบ่ให้เขาส่งเมือบ้าน
เดี๋ยวให้เขาโทรมาก่อนจั่งสิ จั่งสิเปลี่ยนใจเขาเจ้าให้
โอ
ก็ตอน้นั้นหนูบอกให้เลาเขียนที่อยู่บ้านเนาะหนูบ่รู้จักเพิ่นบ่เขียนเพิ่นว่าค่อยสิมาเอาเพิ่นว่า
เอ้า
เขียนแต่เบอร์โทรให้เขาเจ้า
เอ้า คนนี้คือดีแท้ จั่งใดย่างมานี่โลด <laughs>
โหเด้มันอยากกินของนำเด้
โอ้ มันโดนคนน้ำบ่อาบพู้นล่ะ
โอ๊ยพอ
พวกเขาเฮ็ดหยังกินวะ มาแล้วครับ น้องเบียร์มาแล้วนะครับ หลังจากเว้าพูดเว้าพูดถึงสามมื้อก็แป๊บเดียวเนาะ
แม่นแป๊บเดียวหนึ่ง
แป๊บเดียว อืม
ครับ
หลายอย่างหลายแนวโพดกว่าสิไปฮอดบ้าน
โอ้ยอ้าว
จอดนอนว่าซั้นเดะพอ
บ่
จอดนอนปั๊ม
นอนอยู่นางรอง
ก่อนสิกลับมานี่ก็จอดนอนอีกเดะ
อ้าว ปกติเลาบ่ค่อยนอน
นอนอยู่นะ โอ้ นอนคัก
นอนนอนอยู่ค่ะ
สามมื้อนี่นอนบักคักเลย
เลากิน บ่ ปกติเลาขับรถเลาบ่ค่อยนอนแหม เลากินวิตามินอันนั้นบ่จัก
อั่น บัดนี้กินแล้วนอนดีนอน อู้ นอนคักนอนแหน่บ่เคยนอนคัก
อืม
ผมนอนสิบ สิบห้าชั่วโมงแหม มื้ออั่นเรา เราลามื้อแรกเนาะ โอ้ นอนคักนอนแหน่
แอดมินมาแล้วบ่
มาแล้ว
อืม เขาออกมาแต่บ้าน เราก็ไลฟ์สดแต่บ่ายโมงฮอดสามทุ่ม
เอาติ
ป๊าด
บ้านไลฟ์สดสามชั่วโมงพุ่นติ
เพิ่นเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่
บ่ายโมงถึงสามทุ่ม
บ่ายโมงอุ้ยหลายชั่วโมงอยู่เดะป๊าดนั่งไลฟ์จั่งซั้นบ่
ก็สลับกันไปสลับกัน
อ๋อสลับกันคิว
ผู้ละชั่วโมง ผู้ละชั่วโมง ผู้ละชั่วโมง
อ๋อ
สลับ ผู้นี้ชั่วโมงหนึ่งก็ต่อผู้นั้น ต่อผู้นี้
กะว่าทุกเหตุการณ์
อืม
มียิงมียิงตุ๊กตาปลาเป้าให้พร้อม
มดแล่นผ่านก็ต้องถ่าย
เอาติ
มาเบิ่งพี้มา
ก็สิโพดโพ
หมดแดดผ่านกระทายไปแล้ว
โอ้ ร้อนเป็นตาหน่าย
ไปนอนวัด ไปนอนวัดพอแล้ว
นอนวัดพู้นแหล้ว พู้นน่ะ เอ้ย แดดแล้วเดะบัดนี้
เพิ่นตากเพิ่นตากอันตากฝนให้ข้อยบ่น้อมื้อนี้หรือมาสิฝนตกให้ชุดเปียกหมดเลย
โอ๊ย พ่อใหญ่ไปไส
อุ๊ยบอกมะเขือเทศโอ๊ะ
ไป
โอ๊ย มะเขือเทศแม่มึงบ่แนวนี้
สวัสดีค่ะ
ไปกินข้าว
แครอทค่ะ
ฮะ
ไปกินข้าวข้างนอก
กินข้าวไส ไปกับไผ
พาลุย
โอ้
อ้าแต่แซ่บแท้เบิ่ง
โอ้ย คลุกขี้ดินอย่างดีเนาะ
แม่สวัสดีครับ
อืมนั่นดีค่ะ
กินได้บ่นี่
อ้าว คืออิหยังคือสองช่องสามช่อง
ไอ้ จิ้มแหน่คือแหน่
โอ้ย
แต่แซ่บแท้เห็นแล้วแซ่บ
บ่แม่นคนดังเดะ เขามีหม้องถ่ายเขาเลยมาถ่าย <laughs> อย่าคิดว่าเจ้าของดังเดะ เขามีหม้องถ่ายเขาเลยมาถ่าย
รู้ตัวอยู่ค่ะ
อ๋อไปหากินบักพร้าวเพิ่นเด้เอาเอา
อืม
กินเลยกินเลย
เอ้ามันแฮ่ง แฮ่งไอแฮ่งกิน มันพิษ
อุ๊ย
กินเลยกิน
ไอเดะ
ไปหากินของเพิ่น
เลย
จักหน่อยแหน่
โอ้เนาะ
กินโลด
เพิ่นสิเอามาล้างหน้าแหม
เห็นบ่พ่อแหลมไปนั่งอยู่เทิงเอ้ยเอาไว้
โอ๊ย พอ ล้างหน้ามื้อหนูก็กินมาแล้วเดะอัน
ป้าอำนาจเพิ่นพากิน
บ้านหมู่หนูนะเขาหดเขาหดน้ำเขาเอิ้นหยังเกาะเอาน้ำบักพร้าวหด
พวกนอนโกน พวกนอนโกนน่ะ
เออ
เขาให้กิน
เอาน้ำบักพร้าวหดน้ำส้มแล้วเขาโยนมาหมู่หนูก็แล่นไปเก็บทีเล็กน้อยไง
โอ
โอ้มีฮอด
้
บักพร้าวอ่อนบัดนี้
ต้นผักกาบัดนี้ แม่งอยู่ใกล้ๆคักเนาะสุดยอดครับ
โอ้บ่
อุ๊ยผักขาแม่แม่
เอามื้ออันนั้นแหมมื้อวานแหมผมเบิ่งคลิปพ่ออยู่เดะ อั่น เจ้าเถียงกันเรื่องอันนั้นแหม
เออ
อิหยัง
หม้องหม้องตั้งเวทีแล้วให้ย้ายจั่งซี้นะ
อืม
เอาคือคือให้ใหญ่
เขาว่ามันแคบโพด
ก็
เอาบ่ได้ใหญ่บ่บัดนี้
ย้ายคือเก่าแหล้วเนาะ
เออ
<chuckles> สู้เขาได้ก็เอาเจ้าภาพเนาะ
เจ้าภาพสั่ง
แต่อยากหัวเนาะ
<chuckles>
เอาบ่ได้ใหญ่จ้อย
ย้านย้านบ่ได้คนหลายติหรือจั่งใด
ได้เล่นคนหลายบ่บัดนี้
อืม หลาย
หลายอืมซัมพอแต่เขาเจ้าให้ใหญ่
หลายมันก็บ่สมกับ อันนี้มันกว้างโพดกว้างโพเนาะ
เอาติ
เบิ่งมื้อนี้ไล่ยอดติดป้ายแปลกอยู่
โอ้ มื้อนี้เอาแบบคลิปยาวยาวพี่น้องครับ
มื้อนี้หนาวบ่นี่ลมคือหลายแท้พ่อฝน
พู้นพู้นข้างในก็จะเป็นป่าป่า
ลมหนาว
อั่น ป่ายางรีสอร์ท โอ้ ต้น
โอ้ยพระเจ้านอนป่ายูคาแม่พ่อ
ต้น ต้นยูคาลิปตัส
อืม
บ่แม่นยูคาธรรมดายูยูคาลิปตัส
อืม
มันก็มีแต่ยูคาลิปตัสนี่ล่ะ
อือ
<laughs> ยูคาลิปตัส
มันมียูคาอื่นพร้อมอยู่
มีแต่เจ้าของสวนเดะน่ะนอนอยู่หั้น
อือ
อืมแม่นนอนเฝ้าสวน
เอาติ
เฝ้าสวน
เอาไปดังไฟติดดีแท้เดะนี่ไม้ยูคา
แต่ว่าอย่าเหยียบขี้กันเด้อมื้อแลง
เนี่ย
ขอร้องหลายหลาย
บ่ดอกแม่นุ่ยมีเสียมอยู่เห็นอยู่มื้อนั้น
บ่ใช้เด้อ
เลาบ่ได้ใช้เดะ
เอาติ
เออ บ่ทันบ่ทันใจเออ
แต่กระดาษเลาบ่เช็ดจักเทื่อ เลาใช้ไม้แกล้ง
เออ
บ่มีทาง
ใบมันหมู่นั่น
ใบมันรูด
ยืมแม่แล้วแม่มี
บัดนี้อะเหลืองมาเต็มมือ
เออดมมา
อิหยัง
<laughs> อ้ากินเค้กได้กินให้กินแซ่บแซ่บ
บัดนี้
<laughs>
เออ ดมมาบัดนี้
เออ
เช็ดดากมาปัด
เออ
ส่งมา
เออ ดีแล้ว
อือ
อื้อสิพาด
ไม้ยูคาแล้วแกงม่วนหนึ่งมันบ่มีหนาม
เออถ้าแม่นใบถ่างมีบันห่างของ
อะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
แม่นแล้วแม่
หาหม้องอยู่หม้องเซาก่อนบัดนี้นะครับผมอยู่ดีมีแรงครับสวัสดีครับผม
พาไปวัด เฮ็ดบุญพร้อม